จากคลิป Party Chain ที่พี่เอกและน้องเอแนะนำในเรื่องของการเชื่อมต่อ Wireless Speaker ของ Sony วันนี้ผมก็จะมาเสริมในเรื่องของการใช้แอปพลิเคชัน เพื่อเชื่อมต่อกับตัว Wireless Speaker ของ Sony ตัวแอปพลิเคชันที่แนะนำก็จะมี แนะนำอยู่ที่ตัวกล่อง ก็จะมีในเรื่องของตัวแอปพลิเคชัน Music Center กับตัว แอปพลิเคชัน Fiestable เรามาลองใช้งานกันดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆต้องเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Music Center กับแอปพลิเคชัน Fiestable ติดตั้งกับตัวโทรศัพท์มือถือ ก่อนนะครับ เรากดไปที่แอปพลิเคชัน Music Center เลือกไปที่อุปกรณ์ที่เราเชื่อมต่อกันไว้เรียบร้อยแล้ว จะออกเป็นหน้าแอปพลิเคชันแบบนี้นะครับ เราเลือกไปที่ Fiestable เดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันดูว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ ฟังก์ชันแรกก็คือ Illumination Illumination ก็คือการปรับสีสันของแสงไฟบนลำโพงนะครับ ส่วนฟังก์ชันที่ 2 ก็คือ Motion Control Motion Control ก็คือเพิ่มความสนุกสนานด้วยการควบคุมผ่านท่าทาง เราสามารถปรับสีของแสงไฟได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีเหลือง สีเขียว หรือจะเป็นในเรื่องของตัวปาร์ตี้ ตอนนี้เรามาลอง เล่นเพลงกันดูนะครับ เราสามารถเพิ่มความดัง หรือลดเสียงได้ หรือเปลี่ยนเพลงได้
시선을 가린 채 내 품 안에 안기네. 흐르는 음악에 I've got hammer, hammer.
ไม่ยากเลยนะครับ ผมทำได้ พวกคุณก็ต้องทำได้ Love love
Baby, baby.
Oh God, 어찌 저렇게 이런 시험을 좀.